เป็นจั่งใดฝีมือเชฟ
แซ่บแรง
แซ่บแรง
อืม
ถูกใจหลายติล่ะเนาะ
เมนูกับแกล้ม แต่ว่า
กินกับข้าวนี่แซ่บ
อืม กินแต่กับข้าว
กินกับข้าวสวยนะ เข้ากัน
คำใหญ่ๆอืมคันสิว่าเป็นเมนูไดเอตก็บ่แม่นเนาะ เพราะว่าเราใช้น้ำมันผัดเนาะ
แม่น น้ำมันแล้วก็เทียมเจียวมันก็มีน้ำมันอยู่แล้ว
อืม
เมนูนี่ล่ะโลด กับเมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลานี่แหละ <laughs> เมนูผัก
ผู้ใดอยากลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดบ่ยาก
เดี๋ยวบ่าวเชนลงวิธีให้เบิ่ง
กระเทียมเจียว ถ้าผู้ใดบ่มักกระเทียมเจียวก็บ่ใส่ก็ได้ค่ะ
ซดเอาคำใหญ่ใหญ่มันจั่งเบิด กรอบดีบ่ เห็นบ่ ผักเราเอามาเสิร์ฟแล้วยัง ยังงามคือเก่านะ มีเทคนิคเดะในการผัด เดี๋ยวมื้อรุนสิเฮ็ด อ่า กุ้งผัดกระเทียมพริกไทยให้กิน
อืม
อยากบ่
อิหยังเกาะสามชั้นคั่วพริกเกลือ
เออ เอาหมูป่าคั่วเลยนะสามชั้นของหมูป่าน่ะ
อืม
เดี๋ยวเฮ็ดให้กินมื้ออื่น เพิ่นสิมักกินอาหารจั่งซี้ล่ะครับ แม่น้องลูกกี้ กินผักกินหยังไป
มักกินแบบมีผัก อาหารอีสานก็มัก มักอาหารอีสานล่ะหลายกว่า อืม แซ่บแรงพี่น้อง รสชาติก็นัวๆค่ะพี่น้อง
แซ่บอีหลีบ่หรือญ้องซื่อซื่อ
แซ่บอีหลี แต่ว่าบ่แม่นว่าไผเฮ็ดก็ได้เดะค่ะ บางคนไปเฮ็ดคือเพ็กเฮ็ดตอนแรก
มันมันแม่นบ่
ทั้งมันทั้งเค็ม เพราะว่าเราบ่รู้ปริมาณนะค่ะ ก็ใส่น้ำปลาลงไปเลย
ล่อใช้ผัวบ่จักเนี่ย <laughs>
อืม
อืม มีแต่ญ้องว่าแซ่บว่าแซ่บนี่เพิ่นอยากใช้ผัวซื่อซื่อดอกมั้ง
แบบ ขี้คร้านเฮ็ด <laughs>
กินตาแซ่บแรงเว้ย
กระเทียมเจียวนี่เจียวเองก็ได้เด้อค่ะ อันนี้เพ็กซื้อมา
คันอยากแซ่บกว่านี้รู้บ่เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดแนวใดฮึ
จักคือกัน
<laughs> เออ ต้องน้ำมีฟองเย็นเย็นตั่วกินกับเนาะ
น้ำเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยคือสิเข้ากัน
แม่น เป็นเมนูที่แบบว่า กินได้หลายเลยล่ะ
รู้บ่ไปสั่งกินอยู่ร้านนี่หลายบาทเดะนี่จานหนึ่งนี่
แม่น
แต่เรามาซื้อมาเฮ็ดเองก็ซื้อแค่กะหล่ำปลี อ่า
หัวหนึ่งเฮ็ดได้ต้อง
โอ้ หลาย อันนี้
สองสามรอบเนาะ อันนี้ครึ่งหัว
บ่ทัน พอครึ่งหัวบ่เมื่อกี้ ได้แบบหลายเลยจานใหญ่ใหญ่
แต่ว่าถ้าแม่นเราเฮ็ดตอนน้อยมันก็บ่แซ่บเนาะ กะหล่ำปลีผัดน้ำปลามันต้อง
แม่นต้องทำชิ้นใหญ่ใหญ่โคโลเคเล
ชิ้นใหญ่ๆ
อืม ต้องเฮ็ดตอนโคโลเคเล
ค่ะ อันนี้ บางคนเพิ่นก็แกะเอาค่ะ อันนี้หั่นเอา
อย่าไปเสียเวลา
ง่ายกว่า
เฮ็ดง่ายง่าย
ถ้าแกะเอาต้องเป็นอันกะหล่ำหัวน้อยเนาะ
แม่น เอาดอก เขาเอิ้นหยัง
ดอกกะหล่ำ
ดอกกะหล่ำกับ เอ้อ ดอกกะหล่ำมาผัด
สีขาวๆ
อาอาอา นั่นล่ะ คือกันแซ่บเลย
อืม
ยำพรวดพรวดคือกันนะดอกกะหล่ำ
อืม แซ่บมาก
อยากกินเมนูใดก็เม้นมาบอกเด้อพี่น้อง เมนูใดที่บ่าวเชนเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดสู่กิน
อยากกินอันนั้น ปลานิลนึ่งมะนาว
โอ้ย
เฮ็ดให้กินแหน่เด้อ
ได้เลย
ปลาไอ้หยังก็ปลานิลนึ่งมะนาวแล้วก็ปลานิล
ลุยสวน
อ่าปลาลุยสวนบ่ซั้นก็ปลาข่อ
แปะซะ ปลาช่อน
ปลาช่อนลุยสวน เดี๋ยวบ่าวเชนเพิ่นสิเฮ็ดให้กินค่ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นอิ่มแล้ว
อืม อิ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ เอาเถาะ เมื่อย เมื่อยมือคือกันล่ะ ถือโดนหลายก็ได้ <laughs> ว่าสิบอกให้อิ่มแต่โดนแล้วล่ะ อืม
กินจนสิเบิด
อืม
อันนี้บ่แม่นว่าเพ็กอิ่มแล้วเพ็กสิเทถิ่มเด้อค่ะพี่น้องเพ็กอิ่มแล้วเพ็กก็จะเอาไปไว้
กิน
บัดนี้คาวหนึ่งคาวหนึ่งเพ็กก็หิวเพ็กเป็นคนที่กินหน่อยแต่หิวดุ
หิวอีก หิวดู๋ อืม
เพ็กก็มากินอีกค่ะ
เขาเอิ้น คันภาษาอีสานก็กินจับจับแจบแจบ
อืมถ้าภาษาไทยก็กินจุกกินจิกบ่
<laughs> นี่ล่ะ บ้านลูกชายนี่ก็ได้เพิ่นเดะครับพี่น้อง ได้แม่คักคักการกิน กินจุกกินจิก กินคาวเดียวก็อิ่ม
กิน กินหน่อยกินหน่อยกินข้าวเดียวอิ่มแล้วก็คาวหนึ่งก็หิว
กินดู๋ อ่า เปิดตู้เย็นอยู่เบิดมื้อล่ะครับพี่น้อง ค่าไฟแพงนำอั่น แม่น้องนุกกี้เปิดตู้เย็นนี่ล่ะ <laughs>
แต่ว่านี่ค่ะถ้ากินจั่งซี้นี่คือแป๊บเดียวเดะนี่หิวนี่
อืม
กินผักเนาะเพิ่นย่อยเร็ว
แม่น
ค่ะพี่น้องอิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวจะเอาไว้ไปกินต่อหรือว่าพ่อน้องลูกกี้เพิ่นสิมาซดกินบ่จักค่ะพี่น้องเพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะฝากเข้าไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาง่ายๆค่ะอยู่ช่องอ่าเชนโซย Channel นะคะบ่าวเชนเพิ่นเฮ็ดง่ายอีหลีค่ะพี่น้อง
ฉายาเชฟแหน่
อ่าเชฟกินเกลี้ยง
กินบ่เหลือบ่
<laughs> กินบ่เหลือกินเกลี้ยงเบิดทุกเมนูค่ะพี่น้องอันไปกินข้าวนำกันกินก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้เพ็กกินเหลือเพิ่นก็ซัดให้เด้อค่ะซัดจนเกลี้ยงอีหลีสมฉายาอยู่ดอกค่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา
คือ
by เพ็กให้เพ็กนำแน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ